สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มโรงเรียนเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ในวันนี้จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง Box Set ชุดการทดลองเคมีย่อส่วน การศึกษา แก๊ส และสมบัติของแก๊ส
Box Set ชุดการทดลองเคมีย่อส่วน การศึกษาแก๊สและสมบัติของแก๊ส เป็นการรวมการทดลอง 4 การทดลอง ในเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊ส รายวิชาเคมี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ไว้ใน Box Set ด้วยหลักการปฏิบัติการเคมีย่อส่วน วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนวิชาเคมี ให้มีการใช้อุปกรณ์การทดลองแบบย่อส่วน 2. ใช้สารเคมีในปริมาณที่น้อยลง 3. ใช้เวลาในการทดลองสั้นลง และ 4. ลดภาระในการขจัดของเสีย กิจกรรมที่ 1 การทดลองความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตรของอากาศ ข้อที่ 1 ดึงก้านกระบอกฉีดยาให้มีปริมาตรของอากาศเป็น 5 ml ใช้นิ้วอุดที่ปลายกระบอกฉีดยา จากนั้นกดก้านกระบอกฉีดยาช้าๆ จนกระทั่งมีปริมาตรของอากาศเป็น 2.5 ml ปล่อยมือที่กดก้านกระบอกฉีดยา จะเห็นได้ว่ากระบอกฉีดยากลับขึ้นมาสู่ตำแหน่งเดิม เนื่องจากการที่เรากดกระบอกฉีดยาทำให้ความดันอากาศภายในเพิ่มขึ้น 2. ดึงก้านกระบอกฉีดยาให้มีปริมาตรของอากาศเป็น 5 ml ใช้นิ้วอุดที่ปลายกระบอกฉีดยา จากนั้นดึงก้านกระบอกฉีดยาช้าๆ จนกระทั่งมีปริมาตรของอากาศเป็น 10 ml ปล่อยมือที่กดก้านกระบอกฉีดยา จะเห็นได้ว่ากระบอกฉีดยาขยับลงมาตำแหน่งเดิม เนื่องจากการที่เราดึงกระบอกฉีดยาทำให้ความดันอากาศภายในลดลง ซึ่งเป็นไปตามกฎของบอยล์ กล่าวว่า ณ อุณหภูมิและมวลของแก๊สคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดันของแก๊ส เหมือนกับเวลาที่เรากดก้านกระบอกฉีดยาทำให้ปริมาตรลดลง แต่ความดันเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้าม เมื่อดึงก้านกระบอกฉีดยาทำให้ปริมาตรเพิ่มขึ้น แต่ความดันลดลง
กิจกรรมที่ 2 การทดลองความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตรของอากาศ 1. ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำในจานเพาะเชื้อในอัตรา 1:2 2. จุ่มปากขวดพลาสติกลงในจานเพาะเชื้อที่ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำ เพื่อให้เกิดแผ่นฟิล์มบางๆ ของน้ำยาล้างจานที่ปากขวด 3. วางขวดพลาสติกที่เตรียมไว้ลงในภาชนะที่มีน้ำร้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลง 4. ทำซ้ำในขั้นตอนที่ 2 จากนั้นเปลี่ยนจากน้ำร้อนเป็นน้ำเย็น สังเกตการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นไปตามกฎของชาลส์ เมื่อความดันและจำนวนโมลคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันโดยตรงกับอุณหภูมิ เหมือนกับการทดลอง เมื่อเราจุ่มน้ำร้อน แผ่นฟิล์มจะนูนขึ้น แสดงว่าปริมาตรเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราจุ่มน้ำเย็น ฟิล์มน้ำยาล้างจานจะค่อยๆลดลง แสดงว่าปริมาตรลดลง กิจกรรมที่ 3 การทดลองความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมลของแก๊ส 1. ใส่สารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.5 โมลาร์ ปริมาตร 10 ml ลงในขวดพลาสติก 2. ใช้ช้อนตักสารเบอร์ 2 ตวงผงฟูใส่ลงในลูกโป่ง 3 ใบ จำนวน 1 2 และ 3 ช้อน ตามลำดับ 3. ครอบปากลูกโป่งเข้ากับขวดพลาสติก เขย่าลูกโป่งให้ผงฟูตกลงไปทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก เขย่าขวดพลาสติกเพื่อให้สารทำปฏิกิริยากันอย่างสมบูรณ์ สังเกตการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นไปตามกฎของอโวกาโดร ณ อุณหภูมิและความดันคงที่ ปริมาตรของแก๊สใด ๆ จะแปรผันตรงกับจำนวนโมลของแก๊ส เหมือนกับการทดลอง ลูกโป่งที่ใส่ผงฟู 3 ช้อน จะมีขนาดใหญ่ที่สุด เนื่องจากเกิดแก๊สในปริมาตรที่สูงกว่าในลูกโป่งใบที่ 2 และ 1 ตามลำดับ
กิจกรรมที่ 4 การทดลองการแพร่ของแก๊สแอมโมเนียกับไฮโดรเจนคลอไรด์ 1. นำหลอดแก้วที่แห้งและสะอาด วางบนแท่นกระดาษวัดระยะการแพร่ของแก๊ส 2. ชุบ cotton bud ที่เสียบกับจุกยางเบอร์ 1จำนวน 2 อัน อันหนึ่งชุบแก๊สแอมโมเนีย และอีกอันชุบไฮโดรเจนคลอไรด์ 3. สอด cotton bud ที่เตรียมจากขั้นตอนที่ 2 เข้าไปในปลายหลอดทั้งสองด้านด้านละอัน สังเกตและทำเครื่องหมายตรงตำแหน่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลง และ 4. เช็คระยะการแพร่ของแก๊สจากปลาย cotton bud ทั้งสองถึงตำแหน่งที่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง อัตราเร็วในการแพร่ของแก๊สใด ๆ จะแปรผกผันกับรากที่สองของมวลโมเลกุลของแก๊ส หรือรากที่สองของความหนาแน่นของแก๊สนั้นๆ พบว่ามวลต่อโมลของแก๊สแอมโมเนียเท่ากับ 17 กรัมต่อโมล จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ที่มีมวลต่อโมลเท่ากับ 36.5 กรัมต่อโมล
สำหรับกลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ